โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเป็นสีนะครับ ที่ผมจะใช้ <coughs> พ่นสีของหมวกกันน็อกนะครับ นี่คือผมขัดทำใหม่เลยนะครับ ดูดิ สีมันก็จะแบบไม่เรียบมากนะครับ ดูตรงนี้ยังเหลืออยู่เลย ผมจะใช้เป็นสีขาวเงานะครับ สีที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นของยี่ห้อ นี่นะครับ <coughs> ยี่ห้อ King Cobra นะครับนี่นะครับ King Cobra นะครับ เป็นตางูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีนะครับ ดูดู สีขาวนะครับ ขาวเงานะครับ แน่นเลยนะครับ เราจะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับผม ผมขอตัดไปตอนเปิดก่อนนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ โอเค ด้านในจะมีฝาอย่างนี้นะครับ เราดึงออกมาได้เลย ก็จะมีฝาอันนี้ครอบไว้นะครับ ก็ตัวหัวสเปรย์จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ ไม่รู้จะชาร์จแค่ไหน ผมแค่แกะให้ดูเบื้องต้นนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แป๊บนึงนะครับ อุ้ย มันต้องใส่ได้อยู่วะ แค่นั้นปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็ ทุกคนสามารถพิมพ์บอกได้นะครับ ว่าสีตัวนี้ดีแค่ไหนนะครับ ซึ่ง ซึ่งเรามีไอ้สีขาวเงาไปแล้ว เราจะทำมันให้มันเงากว่าเดิม แล้วก็ต้องมีแลกเกอร์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นล็อกแลกเกอร์ตัวเดียวกับ ไอตัวตะกี้เลยนะครับ แต่เป็น แลกเกอร์นะครับ ไม่ใช่สีนะครับ ดู นี่แลกเกอร์ ก็อาจจะเป็นยี่ห้อ King Cobra เหมือนเดิมนะครับ เป็นตางูแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ดีหรือเปล่า ทุกคนสามารถบอกกันได้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็วิธีการดูนะว่า ไอ ไอแลกเกอร์ แลกเกอร์กับ สีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ดูที่ฝาครับ ดูที่ฝาปิดตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นสีใสอย่างนี้คือแลกเกอร์ ถ้าเกิดเป็นสี สีที่เราต้องการก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีเบื้องต้นก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
นี่ มันจะประมาณนี้ นี่เป็นตางูเห่านะครับ หมวกกันน็อกคือเราขัดทำสีหมดแล้วนะครับ ก็เหลือตรงนี้ที่ต้องปิดอีกนะครับมันจะทำเป็นสีขาวเงานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ